ตื่นมาตั้งแต่เช้าพร้อมเสียงไก่ดอกขันกก จกเอาข้าวเหนียวใส่กระติบย่างลงเฮือนได้ ไล่ต้อนควายออกจากคอกพาไปเลี้ยงนำกลางทุ่ง 2-3 โมงผูกไว้ให้เล็มหญ้าตามไฮ่นาเด้อพี่น้องเด้อ วิถีมาแต่เก่ากี้ครั้งก่อนคราวหลัง อีสานยังมีมนต์คนบ่ไลไปไกลบ้าน เป็นวันวานแต่คราวพุ้นเฮาเคยได้เห็นผ่านเด้อพี่น้อง งัวควายเคยเต็มบ้านแต่มื้อนี้หากบ่เหลือพี่น้องเอ้ย
ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มพี่น้องครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งพ่อพันธุ์ควายพ่อพันธุ์พี่น้องครับผมผู้ใดกำลังมองหาควายพ่อพันธุ์อยู่มื้อนี้บ่ผิดหวังเพราะว่าจัดมาให้มีทุกไส้ครับเอาชนิดที่ทับเป็นแล้วจนกำลังจับสัตว์พุ่นละพี่น้องมื้อนี้เอาไปพ้อกับเจ้าของควายครับผมเอาพี่พิชิตสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เต็ม สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่พิชิตกับทีมงานครับผม ตอนนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งสิถามเลยบัดนี้ว่าควายตัวนี้เนี่ยเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย
ก็ตัวผู้ครับผม
เป็นควายตัวผู้พี่น้องครับผมเป็นลูกผู้ใดครับนี่
ครับ ลูกสร้างสกลครับผสมจริงมากครับลูกสร้างสกล
ลูก อ๋อครับผมมีเอกสารเนาะครับเนาะ
มีใบมีหลอดครบครับ
มีใบมีหลอดครบครับผมควายตัวนี้สูงหลายปานใดกว่าครับนี่
สูง146ครับผม 2 ปี
สูง 146 อายุ
7 เดือน 2 ปี 7 เดือนครับ
2 ปี 7 เดือนป๊าดมาใหญ่แห้งเด้
กระดูกไม่ต้องห่วงครับหนังหนา
ป๊าดพี่น้องครับผมควายตัวนี้แหม
ฟันคู่แรกครับ
เป็นควายหนุนตาพอเลี้ยงภูเม็งเบิ่งเทแรกก็คือบ่ทรงใหญ่ปานใดแต่ว่ายางเขาไม่ไกลๆพี่น้องครับผมขนาดผู้จับยังต่ำกว่าควายตัวนี้ <laughs> ครับผมบัดนี้นี่ราคาว่าไว้หลายปานใดครับนี่
ผมเปิดไว้ 89,000 บาทครับ
89,000เนาะบัดที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับผม
ครับผม 093ครับ
ครับผม
408 5124ครับผม
ครับ ครับผมอ่ะพี่น้องครับผมมาเบิ่งรายละเอียดพี่น้องควายตัวนี้ป๊าดหัวเนาะ
หัวหมูครับ
เบิ่งหัวเบิ่งหัวเบิ่งเขาพี่น้องครับหน้าโหนกขนาดเลยหัวบักใหญ่เลยควายตัวนี้
ตาเต็มเจียมจำครับผม
ครับผมอัตลักษณ์นี่ถือว่าชัดเจนที่สุดเลยพี่น้องครับผมเบิ่งข้อเราป๊าดพี่ ครับผมตากะงามแม่พี่น้องครับเขากับเขากลางเขาโอ้ถือว่าโค่นเขาใหญ่พี่น้องเงาหูรัดเงาหูกำดีขนาดเลยมองพ่อเลี้ยงภูเม็งสะอ่อนมองข้อกับอัตลักษณ์ ช่วงข้อพี่น้องเบิ่งเราใส่สายสอยเด้อพี่น้องเด้อครับผม อ่องข้อนี่ถือว่าชัดเจนมากเลยเป็นควายสองอ่องนะครับเนาะ
แน่นครับผม
ครับผมป๊าดพี่น้องครับ
ตากระดูกใหญ่ครับ
เป็นควายผูโค้งสร้างบักใหญ่เลยควายตัวนี้แหมมันใหญ่แห้งแต่ราคาว่าไว้คือ 89,000 ว่าติครับผม
แน่นครับผม
แหมพี่น้องเบิ่งข้อเด้อ โอ้บ่มีหม่องฟิวพี่น้องครับผมผู้ใดกำลังมองหาครับผมควายพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อเอาไปประจำคอกประจำฟาร์มไปคุ้มฝูงครับผมควายตัวนี้ก็คือเว้าง่ายๆคือมีเอกสารครบนะครับเป็นควาย
แน่นครับสายเลือดดีครับผม
สายเลือดชัดเจนนะครับผมเบิ่ง
ตรวจดีๆได้ครับนี่
พี่น้องเบิ่งทางข้างพี่น้องครับผมเบิ่งตอนเรายืนท่านี่โอ้เข้าสนามได้สบายเนาะ
แม่นครับ
ครับผมควายตัวนี้เว้าซื่อๆพี่น้องครับผม ความงามนี่บ่ต้องสืบขาโครงสร้างของเรานี่คือพวกแข้งขานี่ใหญ่แห้ง
กระดูกใหญ่แห้งครับตัวนี้
ครับใหญ่แห้งอีหลีอันนี้บ่ทันได้เต็มควายเด้นี่พี่พิชิตเนาะ
บ่ครับ
คันนี้ขนาดอายุ2 ปี 7 เดือนเด้อพี่น้องนี่ครับผมเบิ่งข้อเบิ่งเอิกบักเผาเบิ่งแข้งเบิ่งขาพี่น้องครับผมโอ้ยบ่มีฟิวเล็บใหญ่เล็บโอ้ใส่ได้เลยพี่น้องแข้งขาใหญ่นะครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาเล่าปลาคอนี่ของแท้เลยพี่น้องครับผมควายตัวนี้โอ้ก็ฝากพี่น้องไว้สำหรับเกษตรกรผู้กำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์เนาะครับ
แม่นครับผม คุ้มฝูงได้เลยครับ
ตอนนี้คุ้มได้เลยบ่ครับนี่
คุ้มได้เลยครับผม
ทับได้ไหมครับนี่
ทับได้แล้วครับนี่
โอ้พี่น้องครับผมเอาเป็นว่าพี่น้องซื้อไปตอนนี้คือเอาไปคุ้มฝูงเลย
แม่นครับผม
บ่ต้องรอเนาะครับเนาะ
บ่ต้องรอตัวนี้
ตอนนี้คือเขาสามารถทับได้แล้วให้พี่น้องเบื้องด้านข้างกับด้านหน้าพี่น้องถูกใจแล้วครับผมบัดที่นี้มาเบื้องด้านท้ายพี่น้องให้พี่น้องเฮาเบื้องด้านท้ายเด้อ ท้ายนี่บ่ต้องสืบผู้ใดว่าบักนาวตัดบ่ตัดนี่พ่อเลี้ยงภูเม็งให้เบิ่งเลยนี่พี่น้องโอ้ยเงาหางครับผม มันอาจสิตื่นๆจังหน่อยต้องขอโทษขออภัยครับผม
ตื่นกันหม
ครับผม
ได้ปะ
เบื้องท้ายพี่น้องหางลามเด้อควายตัวนี้หางลามไข่ร่อนเสมอครับผมอันนี้ล่ะเขาว่าอนาคตพ่อพันธุ์หรือเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ที่บ่ผิดหวังหนึ่งคือสิส่งลูกเก่งเพราะว่าไข่ร่อนเสมอแล้วก็สิบ่ให้บ่ส้นเจ้าของนะครับผมเชื่องถ้าควายแบบนี้เนาะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับผมถ้าพี่น้องไปเจอไข่ร่อนบิดไข่ร่อนเบี้ยวพี่น้องอย่าเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เด็ดขาดครับผมกันเว้าง่ายๆคือส่งลูกบ่เก่งแล้วก็มันสิส้นเจ้าของนะครับ
แม่นครับ แม่น
อันนี้ลักษณะนี้คือเชื่องเนาะครับเนาะ
เชื่องครับผม
ครับผมถือว่าเชื่องขนาดพี่น้องควายตัวนี้ครับผมเป็นควายพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาเราก็ว่าไว้คือ 89,000 บาทเห็นบอกว่าเขาเจ้าขายกัน 90,000 กว่า
แม่น
<laughs> เกือบแสนครับผมแต่ว่าอันนี้พี่วิชิตเราว่าเอามาให้ FC ไปตัดราคาเราง่ายๆคือตัดราคามา
เอาไปแบ่งพันธุกรรมครับตัวนี้
ครับผม มาให้พี่ให้น้องเฮานั่นล่ะครับผมเบิ่งโอ้ยเบิ่งหน้าเนาะครับเนาะคิดเห็นแต่ไอ้หงสยามพี่น้องครับผมอัตลักษณ์ที่ชัดๆเด่นๆจังซี่เนาะครับเนาะควายตัวนี้ก็โอ้บ่แพ้กันพี่น้องแข้งขาดีอัตลักษณ์ชัดเจนหน้าใหญ่หน้าโหนกขนาดเลยควายตัวนี้เขาบักใหญ่หัวบักใหญ่นะครับผมโอ้ได้สัดได้ส่วนนะครับผมราคาเราก็ว่าเป็นตาฟังอยู่เด้อพี่น้องเด้อก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กำลังมองหาควายพ่อพันธุ์นะครับผมพี่น้องมาถึงทางแล้วครับผมแต่ว่าเรื่องราคาก็โทรมาต่อรองกันเอา
แม่นครับ หัวใหญ่ครับ
ที่แน่ๆก็คือบอกง่ายๆคือว่าอันนี้พี่วิชิตเราไปตัดราคามา <laughs> ตัดราคามาให้พี่ให้น้องเฮาเพราะว่าเขาซื้อขายกันอยู่90,000
ครับผม
กว่าเกือบแสน
แม่นครับ
บอกจริงๆคือเกือบแสนพุ่นละพี่น้องมื้อนี้เราเอามาฝาก FC นะครับถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผมราคาก็ถือว่าสามารถต่อรองกันได้เนาะ
ต่อรองไหนก็ครับผม
ยังคุยกันได้อีกส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่า
แม่นครับ
ครับผมโอ้ใจดีคือบักฝ่ายใจให้คือบักตาลเว้าถือขอกินบ่ที่ฝากมาต่อเอารถเด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ฝากไว้ความสูง
ครับผม
146นี่ครับ
แม่นครับผม
สูง146อายุได้2 ปี 7 เดือน
แม่นครับ
ครับผมอายุยังหน่อยอยู่ได้พี่น้องครับผมยังสูงได้อีกไหม
เขาได้เชียวคู่เดียวครับคันนี้
ครับผม ยังสูงได้อีกหัวตะได้แขวคู่เดียวนึงว่าซั่นว่าโอ้ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ละกันนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่ให้ไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเอาไปคุ้มฝูงกับรองว่าบ่ผิดหวังนะครับผมหรือจะ
แม่นครับแก้ปัญหาผสมติดยาก
ครับผม หรือจะเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็ยินดีนะครับเนาะอยู่บ้านโนนสูงอำเภอ ยางตลาด
ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่ล่ะครับผม
แม่น
ผู้ใดได้ไปรับรองว่าบ่ผิดหวัง เรื่องราคาก็โทรมาคุยกันเอา เล็บก็งาม รับประกันเรื่องตำหนิทุกอย่างเนาะครับ
ทุกอย่างครับผม ประกันทุกอย่าง
อ๋อ ครับผม รับประกันตำหนิทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ถือว่าได้สัดได้ส่วนละควายตัวนี้ เอ้า โอเคครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ เอาครับผม มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับผม อันนี้ก็ควายผู้ติครับนี่
ในควายผู้ครับ มื้อนี้จัดเต็มเลย
โอ้ พี่น้องครับผม
รุ่นใดใส่ได้เลือกได้เลยครับ
มื้อนี้เราจัดโปรโมชั่นควายผู้อย่างเดียวเลย เอาเป็นว่าผู้ใดสนใจไซส์ใดให้เลือกเอา เมื่อกี้ไซส์ใหญ่
บ่มีผิดหวังจักไซส์เลย
ครับผม บัดที่นี่ไซส์กลาง
แม่นครับ
บัดที่นี่ไซส์กลางพี่น้องครับ อันนี้ก็ควายผู้เด้อพี่น้องเด้อ อนาคตเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ ตอนนี้คือเอาไปจับสัตว์ก่อน แม่นบ่ครับผม บัดที่นี่ความสูงสูงหลายปานใดครับนี่
ข้อนี้สูง 136 ครับ
เป็นลูกผู้ใดครับผม
ลูกเพชรมงคลครับผม
เป็นลูกเพชรมงคล เอกสารครบ
แม่นครับ
ครับผม มีเอกสารยืนยันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม เอกสารครบ บาดที่นี่ราคาเด้อครับบัดนี้
ราคาเพิ่นเปิดไว้ 35,000 บาทครับ
35,000 แหม พี่น้องครับผม มาฟังรา
หน้าเขา
มาเบิ่งรายละเอียด เบิ่งหน้าพี่น้องครับผม หน้าสวยขนาดเลย ควายตัวนี้ก็เลย โอ้ ถือว่าเหมาะสำหรับที่เอาไปเป็นจับสัตว์หรืออนาคตพ่อพันธุ์แล้ว
แม่นครับ
ความสูงสูงหลายปานใดก่อนครับนี่
136 ครับ ความสูง
แหม พี่น้อง สูง 136 อายุได้จักเดือนแล้วครับนี่
ปี 7 เดือนนะครับผม
ปี 7 เดือนพี่น้องครับผม แสดงว่าตอนนี้เอาไปจับสัตว์ได้สบายมากเลยครับผม ปี 7 เดือน เป็นลูกของเพชรมงคลนะครับผม เป็นควายผู้คอกะใหญ่นะครับผม หน้าโหนกดีขนาด เขากะกลางดี โอ้ เขาแบบนี้แหละครับ
เขาวัยรุ่นตัวนี้
ครับ เขาวัยรุ่นกำลังฮิตนี่ เขาแบบนี้นะครับ เขากลางเขาเปิดดีเนี่ยครับผม หน้าสวยควายตัวนี้เนาะ โอ้ ออกหน้าหล่อเลย บอกง่ายๆเลยครับผม หน้างามดีพี่น้องครับผม หน้าหล่อดี ตาลาวงามงามตาไหมครับผม ตาสีลบข้างในจักหน่อยครับผม เป็นตานกเป็ดน้ำเกือบไปทางตาเหี่ยว ผมเรียกควายตัวนี้ก็ได้ บ่ธรรมดานะครับผม คันผู้จังหนึ่งนะครับ อันผู้จังหนึ่งนี่แต่งถอนขนตาขนคิ้วออกนี่ โอ้ย เป็นตาเบิ่งควายตัวนี้ครับผม อันนี้คือตามศาสตร์ บางคนว่าควายบ่เชื่องก็สิถอนขนตานะพี่น้องครับผม สิเหลียวเบิ่งงามเลย แต่ว่าหน้าลาวสวยนะครับ ควายตัวนี้หน้างามหน้าหล่อดีนะครับ คอใหญ่ครับผม อนาคตไปเป็นพ่อพันธุ์ ราคาว่าไว้ 35,000 ว่าติครับ
แม่นครับ
35,000 พี่น้อง กับความสูงสูง 136 พุ้นเด้นี่ ขาดีขาใหญ่อยู่เด้อนี่ เอามาเบิ่งด้านข้างพี่น้องครับผม มันยังน้อยอยู่ บอกง่ายๆ คืออายุยังน้อยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใด แต่ว่าให้เบิ่งด้านท้ายพี่น้องครับ โอ้ย เบิ่งท่ายืนท่านี่พี่น้องครับผม เบิ่งดู เบิ่งหางดู เงาหางดู ปลายหางดู เป็นจังไดครับผม ถืกใจพี่น้องเฮาบ่ครับผม ลามส่ำกันกับมัน โอ้ ว่ามันไม้กวาดแม่นเนาะ ปลายหางแม่ครับผม เงาหางก็บักใหญ่ ท้ายงาม แต่ว่าคันอัดเต็มๆ คันเพิ่นกินหัวอาหารเป็นเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผม เอาเป็นว่าพี่น้องเอาไปก็คอยทยอยให้กินหัวอาหาร กินห้ำจักหน่อย พี่น้อง โอ้ ควายตัวนี้สิเป็นตาเบิ่งขนาดเด้นี่ หนึ่งคือเขาเพิ่นกลางเขาตากดีนะครับผม เป็นลูกของเพชรมงคล เสื้อสายดี รับประกันว่าเรื่องไข่ร่อนเสมอกันทุกตัว พี่น้องอยู่นี่ มื้อนี้ถือว่าวิชิตฟาร์มจัดมาให้พี่น้องพ่อพันธุ์อย่างเดียวเลยมื้อนี้ครับผม
พ่อพันธุ์ให้เลยครับมื้อนี้
จัดพ่อพันธุ์ให้เลย ผู้ใดกำลังมองหาอยู่แล้วว่าคนโทรมาถามว่าพ่อพันธุ์ก็จัดพ่อพันธุ์ให้เลยไปตัดราคามาให้พร้อมครับผม
แม่นครับ
มี FC โทรมาถามมาหาพ่อพันธุ์หลายก็เลยจัดพ่อพันธุ์มาให้เลยมื้อนี้ครับผม มีทุกไซส์ให้เลือก อันนี้คือขนาดกลางเด้อพี่น้องเด้อ อายุได้ปี 7 เดือนนะครับ กับความสูงสูง 136 เป็นลูกของเพชรมงคลนะครับผมทุกอย่างคือรับประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมรับประกันตำหนิราคาว่าไว้คือ 35,000 บาท ผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาเด้อพี่น้องเด้อครับผมมาเลือกเอาพี่น้องมีหน่อยก็เอาตัวน้อย
แม่น
มีใหญ่ก็เอาตัวใหญ่ละมื้อเนี่ยพ่อพันธุ์นะครับผมตอนนี้เอาไปจับสัตว์ได้สบาย
ไอ้มักสายใดส่งใด
ครับผม
ครับมื้อนี้
ครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดมักอันใดเลือกก็คือเลือกเอาเลยมื้อเนี่ย
แม่นมักพ่อใดเลือกเลยครับ
ครับผม ครับผมปรารถนาส่งกลางแจงจังซื้อใส่เด้อพี่น้องเด้อครับผมมื้อนี้ถือว่ามีทุกไส้ให้เลือกเลย
ให้เลือก
ครับผมเอาก็ฝากพี่น้องไว้แล้วกันครับผมกับความสูงสูง136เด้อพี่น้องเด้อครับผมเป็นลูกเพชรมงคลนะครับราคาว่าไว้คือ 35,000 บาทนะครับอัตลักษณ์ก็ถือว่าชัดเจนหน้าเขาเปิดหน้าเขากลางดีดีพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าพี่น้องซื้อไปบ่ผิดหวังละมื้อนี้เอาครับผมก็ฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งอันนี้ตัวนี้ตัวสุดท้ายเนาะครับเนาะ
แม่นครับท้ายคลิปตัวนี้
โอ้ครับผมที่เด็ดแล้วว่าที่เด็ดตัวนี้อันสุดท้าย
ตัวเล็กสเปคเทพครับตัวนี้
อันนี้บัดที่นี่ตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย
ตัวผู้เพื่อนครับผม
แหมมื้อนี้จัดแตะพอพันธุ์อีหลีตัวนี้แหมครับผม
ตัดพอพันธุ์เต็มๆเลย
แล้วว่าตัวเล็กสเปคเทพราคาเด้บาทนี่
ราคาพอได้ 35,000 บาทครับ
35,000 บาทครับผมเป็นลูกผู้ใดครับนี่
ลูกช้างอุดรครับ
ครับเอกสาร
7 เดือนครับผม
เอกสารครบครับผมเป็นลูกช้างอุดรพี่น้องครับผมมีเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อ
7 เดือนครับ
อายุได้ 7 เดือน
แม่นครับ ถ้าได้เซานมเนี่ยผมแยกมาได้นี่
เอ้า อายุได้ 7 เดือนจังได๋มาตัวใหญ่แฮงแท้
แยกมาที่ห้องหาแม่
แหมพี่น้อง อายุได้ 7 เดือนวันนี้แหมป๊าดขาใหญ่เนาะค่อยนั่นตอนนี้แหม
ครับกระดูกดีครับตัวนี้
โอ้พี่น้องครับผมลูกช้างอุดรตัวนี้ก็ถือว่าฝากไว้แล้วกันครับผมพ่อเลี้ยงภูเม็งเห็นตอนแรกนึกว่าอายุควายเป็นปีกว่าแล้ว แล้วว่าอายุ 7 เดือนเพราะว่าเอกสารครบเอาเอกสารมาตรวจสอบกันแล้วพี่น้องครับผมแข้งขาใหญ่เลย กระดูกใหญ่ดีขนาดเนาะ
ดีตัวนี้
โอ้พี่น้องครับผม
หน้าหวานครับตัวนี้
ยังกินนมอยู่ว่าติครับ
ยังกินนมอยู่ครับผม
แหน่พี่น้องครับเป็นควายสองอ่องพี่น้องควายตัวนี้ โอ้ข้อหนาหน้าเปิดดีคือกันเนาะครับเนาะพี่น้องเบิ่งด้านหน้าจักหน่อยนะครับผมผู้ใดได้ไปรับรองว่าบ่ผิดหวังเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งหน้าเขาดูเป็นจังไดบัดนี้แหม่มันนี่เบิ่งหน้าเขาผู้ใดเห็นตัวจริงกันหนีบ่ออกคือกันแล้ว
แม่นครับ
ราคาเปิดไว้35,000ว่าติครับ
แม่นครับผม
แหมพี่น้องครับผมควายน้อย พี่น้องควายน้อย อายุได้ 7 เดือนนะครับผม ความสูง
ไกลครับนี่
ความสูงสูง120เท่าใดก่อนครับ
26 ครับ
26 พี่น้องควายน้อยตัวนี้ก็เลย เป็นลูกช้างอุดรเอกสารครบแข้งขาดีเล็บงามเลยพี่น้องครับผม
ขวัญตกสวงนะครับ
ครับผมถือว่าใส่ได้เลยพี่น้องครับผมมีขวัญพญานั่งแท่นพร้อมนะครับอยู่ตรงข้อเด้อพี่น้องเด้อขวัญพญานั่งแท่นนะครับผมโอ้ถือว่าใส่ได้เลยครับผมควายตัวนี้เป็นควายสองอ่องคือกันนะครับเล็บนี่แล้วพี่น้องครับผมเบิ่งเล็บเบิ่งขาหนาเราดูพุ่นนะ
เล็บดีครับ
โอ้เล็บดีเล็บงามขนาดเลยปานเล็บม้าวะเนาะ
ครับ
คือบอกง่ายๆเขาก็อายุยังน้อยอยู่ ความสูงนี่ฮอดอายุ 2-3 ปีนี่สิบ่160กว่าพุ่นติฮึ
ประมาณพุ่นแหละครับผม
เนาะ
150ขึ้นที่เราจะได้
ครับผมเนาะประมาณนั้นนะพี่น้องเด้ออันนี้คือเป้าตามศาสตร์เนาะตามประมาณการไว้เพราะว่าหนึ่งคือเพิ่นเป็นลูกช้างอุดรเสื้อสายดีนะครับผมตอนนี้อายุยังน้อยอยู่อายุเพิ่งได้ 7 เดือนวันนี้แหมโอ้เบิ่งถ่ายดู
เซานมอยู่แยกมา
เบิ่งเงาหางดูพี่น้องพุ่นนะ อันนี้ควายน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เด็กน้อยเด้นี่ บ่ทันได้เซานมอยู่ว่าซั่นว่า
เซานมครับ
โอ้ พี่น้องครับผม ความงามนี่บ่ต้องสืบ อยากเห็นตัวจริงก็จั่งเข้ามาเบิ่ง คันผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาคุยกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อพี่น้อง เราเปิดเป็นตาฟังอยู่ มื้อนี้จัดแต่พ่อพันธุ์เลย เอาเป็นว่าผู้ใด ครับผม ผู้ใดเอาไปจับสัตว์ ตอนนี้คือสบาย ไปเลี้ยงไว้เนาะ ไปจับสัตว์ก่อน ตอนนี้ก็คืออายุยังน้อยอยู่ แต่ว่าส่ำนี้จับสัตว์ได้ไปครับนี่
ก็ประมาณเดือนอาจจะได้แหละครับ
เนาะ แม่น ครับผม เพราะว่าเบิ่งโครงสร้างลาวแหม อายุน้อยอยู่ก็จริง แต่ว่ามันโตใหญ่แฮงแหมเนาะ
แม่นครับ
ครับผม เอิกบักพร้าวเบิ่งดูพุ้นน่ะ
น้ำสายเลือดเขาครับ
โอ้ แข้งขาเนาะ ครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อ ผู้ใดกำลังมองหาควายผู้ลูกของช้างอุดร พี่น้องครับผม มื้อนี้ถือว่าพี่น้องมาบ่ผิดหวังแล้วครับผม มื้อนี้จัดพ่อพันธุ์มีแต่ไซส์ใหญ่ ไซส์กลาง ไซส์น้อย มีหมดทุกไซส์
มีทุกไซส์ครับ
ครับผม มีทุกไซส์ให้เลือกเอาเลย
บ่ผิดหวัง
ครับผม แต่ก่อนนี่จัดควายแม่พันธุ์ชุดสามหัวใจ บัดทีนี้ชุดทองครับผม อันนี้คือจัดใจตามใจ FC
FC เรียกร้องจัดให้กันครับ
ครับผม <laughs> FC โทรมาครับผม ราคาแพงเราก็ไปตัดราคามา มาฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับผม บัดทีนี้พอจากราคาเป็นแสนก็ตัดมา มาเปิด 80,000 กว่าก็มี
แม่นครับ
ครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ อันนี้ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่จากวิชิตฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านเฮา
ครับผม ผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาคุยกัน ควายน้อยตัวนี้ก็ความสูงสูง 120 กว่านะครับผม เป็นลูกช้างอุดร เอกสารครบ ราคาว่าไว้คือ 35,000 ครับผม เอ้า พี่วิชิตมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาครับผม
ก็ขอขอบคุณ FC นะครับผมที่อุดหนุนวิชิตฟาร์ม แล้วก็ FC ที่โทรมาหา ทั้งที่ผู้ใดควายและบ่ได้ควายก็รอบนี้ก็มาเบิ่งกันใหม่ครับผม
ครับ
หลายตัวให้เลือกครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม ทางทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณพี่วิชิตนะครับผมที่ให้มาแบ่งปันควายงามนะครับผม อ่ะ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม แล้วก็ขอบคุณทีมงานครับผม ขอบคุณครับผม ครับผม ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ช่วงนี้อากาศมันเย็นลงก็พยายามดูแลสุขภาพเจ้าของ มื้ออื่นเขาเจ้าว่าอุณหภูมิสิลดลงฮอดตุ่มม่อง อากาศสิหนาวจัด เมื่อนอนถอดเสื้อนอนแช่น้ำแข็งพุ้นเด้อพี่น้อง ครับผม ก็ฝากดูแลกันครับผม แล้วที่นี่ผู้ใดสนใจควายงามพี่น้องครับผม พ่อพันธุ์นะครับ มื้อนี้มีทุกไซส์ให้เลือกเลย ในราคาก็ตามเงินกับตามกระเป๋าพี่น้องอะละ มีเงินหน่อยก็เลือกตัวน้อย มีเงินใหญ่ก็เอาตัวใหญ่ไปครับผม มื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณนะครับ FC ที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญคือฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม